ของฉันอะ
กินของให้แต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
ไม่ของฉันมันเปิดใหม่อะแล้วแบบ
อ่ะคืออะไรคะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีโซเชียลนะครับตอนนี้เป็นภาพของ
เสียงเหมือนพี่เอกครับเสียงเหมือนเอกมาก
โทษ ภาพวันนี้เป็นภาพ วิจัยสำหรับ IGP 6/1 2568 นะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลัง อยู่กับอาจารย์สลัน
อาจารย์ T 20กับ I อันแรกคือ I I หรือ L ครับ
นะครับ ทีนี้ตอนแรกในข้อมูลของเรานะครับ ในข้อมูลของหนูจะมี หลายคอลัมน์มากเลยนะครับ คอลัมน์แรก L นี่คือความยาวนะครับเดี๋ยวผมเขียนนะครับ หนูเอาข้อมูลนะครับ มาพิมพ์ใน Excel นะครับ ความยาว T 20คือ ขอโทษ อันนี้จะเป็นคาบที่ผมทำ20 รอบ โอเคเนาะของหนูก็จะเป็น T เลยครับ T 10ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ของเราจะชื่อไม่เหมือนกัน anyway ใส่เหมือนกันครับ error เท่าไหร่ลูก
0.4
0.4 0.4 มาจากไหนนะ reaction time โอเคนะครับ step ต่อไปครับ step ต่อไป step ต่อไป เราจะ คือ Excel เนี่ยที่มันสะดวกอย่างหนึ่งคือเราพิมพ์สูตรเข้าไปได้ เรารู้ว่าขั้นตอนต่อไปนะครับอันต่อไปต้องเป็นคาบเฉยๆถูกไหม คอลัมน์ที่2เป็นคาบ20ใช่ไหมครับ20 รอบ อันต่อไปเป็นคาบเฉยๆ ให้หนู อ้างอิงเซลล์ผมจะกดเท่ากับนะครับดูนะผมกดเท่ากับปุ๊บ ให้หนูกดเซลล์ที่หนูจะใช้คือตัวนี้ใช่ไหมครับ 23.1 มันคือ20 รอบเราจะทำให้เป็นรอบเดียวก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ หารอะไรลูกกดหารหารเนี่ยจะกดเป็น backslash นะครับ อันนี้คือหาร หมายทับนะครับแล้วก็หาร20หนูทำ10 รอบหนูก็หาร10 รอบโอเคเนาะ กด enter เราก็จะได้ค่าตัวนี้มา เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ เลขนัยสำคัญต้องทำไมด้วยครับ ต้องตรงด้วยใช่ไหมการปัดเลขนัยสำคัญง่ายมากครับหนูดูตรงตัวเลขด้านบนครับ อันนี้เลขนัยสำคัญ4ตัวอยู่ใช่ไหมผมปั้นเหลือ3ผมก็แงบเข้าไปเอ้ยกดผิด ทางขวานะครับก็เป็น 1.16 มันปัดให้แล้ว ต่อไปหนูพิมพ์สูตรครั้งเดียวครับหลังจากนั้น กดตรงนี้ครับตรงปลายด้านขวาล่างนี้
อ่า
ดึงครับ
ทำไม่เสร็จเลยกระดาษไปไหน
จบครับ ไอที่นั่งกดเครื่องคิดเลขกันเยอะแยะมากมายจบภายในคลิกเดียวครับ
แป๊บนึงนะคะอาจารย์ ขอ replay
เดี๋ยวไปดูในคลิปเอา เอาใหม่เนาะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
T 20คืออะไรนะคะอาจารย์ T
เป็นหุ่นยนต์ลูกไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้คือ20รอบ เวลาที่เราวัด20รอบเราต้องอีกคอลัมน์หนึ่งหนูต้องทำไมครับ หารรอบของหนูทำ10รอบใช่ไหมหนูหาร10หนูกดเท่ากับ กดเท่าพูดอีกรอบนะครับ กดเท่ากับ กดที่เซลล์ที่หนูต้องการจะหารมันคือตัวนี้ แล้วก็ slash มัน ด้วย20ของหนู10นะ ของอาจารย์ทำ20รอบนะครับฟิต แล้วไงต่อ เราลากครับ มันจะใช้สูตรเดียวกันนี้อิงไปต่อต่อไป เสร็จเลย คืออันเนี้ยมันก็จะลิงก์เซลล์นี้ อันที่สามมันก็จะลิงก์เซลล์นี้ตามให้เรา ลงไปตามเราเลย นี่คือความฉลาดของ Excel นะครับ step ต่อไปลูก ต่อไปเราต้องเอา t ยกกำลังอะไรนะจ๊ะ t กำลังสองใช่ไหม ขออนุญาตนะครับ อันนี้ t กำลังสอง อ่ะขอโทษนิดนึง error ครับ error ของค่า t จำได้ไหม ของหนู 0.4 หาร 10 error ก็จะหาร 10 ด้วยนะ error ของหนูจะเป็นเท่าไหร่ครับ 0.04 แต่ของอาจารย์ทำ20 รอบ error ของอาจารย์จึงเป็นแค่ 0.02 นะ ไม่งงนะ โอเค ไปต่อ ต่อไปเราต้องการ t ยกกำลังสองใช่ไหมครับ t ยกกำลังสองเหมือนกันครับ หนูก็เท่ากับลูก อ้างอิงเซลล์ตัวนี้ เราต้องการช่องนี้ยกกำลังสองก็ทำไมครับ กำลังสองกดยังไงลูก หรือกดตัวนี้ก็ได้ครับ เครื่องหมาย คิ้ว <laughs> ยกกำลังนะครับ ยกกำลัง เท่าไหร่ครับ ยกกำลังสองจริงๆเขียน exp อะไรก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ยกกำลังสอง กด enter ซึ่ง ปัญหาเกิดเลขนี้สำคัญเยอะไปใช่ไหม เลื่อนซะ เอาแค่สามตัว เราก็ทำไมครับ ลากสิจ๊ะ รออะไร ซึมจบ ไปเนาะ อ่ะทีนี้ปัญหาคือ error ครับ error ที่หนูคำนวณจำได้ไหมลูก ทำไงนะ สูตรของมันคือ ผมเขียนหน่อยมา สอง ขออนุญาตนะครับสอง delta t ขออนุญาต สอง delta t แล้วก็คูณเลยครับ คูณ t อ่ะ p แม่งไม่เท่ากันอีกไม่เป็นไรนะครับ อ่ะเขียนนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้คือ error นะ ช่อง error อันนี้ดูดีๆนะครับสอง สูตรเราคือสองคูณ delta t คือช่องไหนจ๊ะ delta t คือความคลาดเคลื่อนของเวลา อยู่ตรงไหนครับ อยู่นี่นะ 0.02 แต่ของหนูคือ 0.04 นะ หนูจะพิมพ์เป็น 0.04 เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าสมมติอาจารย์จะอ้างอิงตรงนี้ ก็ได้นะครับ ก็ได้เช่นกัน แล้วเราก็คูณตัวต่อไปคืออะไรครับ ตัวไหนลูก T ครับ T คืออะไรฮะ ช่องนี้ไง ก็กดไปรอบหนึ่งซึ่ง 0.0462 แล้วก็ทำไมครับเลื่อนจุด เอาแค่ significant figures ตัวเดียว ก็คือเป็น 0.05 เขาจะปัดโดยอัตโนมัติเลยครับ แล้วก็ทำไมครับ ลากครับ แต่ผมจะบอกว่าผิดอยู่นิดนึง ผิดอะไรรู้ไหม ถ้าหนูอ้าง error ของ t มันเท่ากันตลอดถูกไหมคือ 0.02 ถ้าหนูเลื่อนต่อไปอ่ะหนูดูเซลล์ต่อไปนะ เซลล์ต่อไปมันจะอ้าง error คนละค่า มันดึงลงมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหนูต้องการอ้างค่าที่มันต้อง fix ให้มันอยู่ที่เดิมอะครับ สิ่งที่หนูควรทำเพิ่มเติมคือแบบนี้ หนูกดไปตรงช่องนี้ใช่ไหมครับ ช่อง F64 นี้ใช่ไหม แล้วกด F4 ทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะมีเครื่องหมายเงินเงินทองทองอะไรขึ้นมารอบตัว F หมายความว่า ต่อให้ผมเลื่อนลงไปจะอิงค่านี้ไม่เลื่อนตามลงด้วยนะครับสำหรับบางค่าเราจะใช้แบบนี้นะครับ หรือง่ายกว่านั้นคือ พิมพ์มือ 0.02 ไปตั้งแต่แรก แล้วเลื่อนลงมาจากซึมก็จะได้ค่า error bar ของแต่ละตัวแล้ว เสร็จแล้วที่เราทำกันมาเยอะแยะ แต่ยังไม่เสร็จเราต้องพอดกราฟเนาะอ่ะต่อไปครับเราจะเอาข้อมูลนี้ไปพอตกราฟพอตกราฟครับ ก็กดที่แทรกหรือ insert ถ้าเราเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มาตรงแผนภูมิ table ครับ เลือกข้อมูลที่เป็น scatter นะครับ ข้อมูลกระจาย อาจารย์มันมีหลายกระจายเอาอันไหน แนะนำอันเอาซ้ายสุดนะครับกดซ้ายสุดปุ๊บ ถ้าเร็วไปไม่ต้องตกใจเดี๋ยวไปดูซ้ำนะครับ กดเลือกข้อมูล คลิกขวาตรงนี้ก็ได้ ขวา เลือกข้อมูลตรงนี้ก็ได้ แล้วก็กดอะไร ได้เดี๋ยวเจอ เพิ่ม ชื่อแผนภูมิชื่ออะไรครับ ไม่ใช่ชื่อเรานะ ชื่อคือแผนภูมิการทดลองอะไรก็ว่าไปนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็น T square กับอะไรครับ length อะไรอย่างเงี้ยครับ ชื่อกราฟน้อยๆของครูสลันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ น่ากลัวเนอะ โอเคครับจะมีค่า x ของชุดข้อมูลเนาะ หนูกดตรงนี้ครับเลือกช่วงครับ เราพลอตอะไรเป็นแกน x ครับ เลนส์ความยาวใช่ไหมครับหนูลากเลยลูก จากอาจารย์30 ถึง 80ผมลากแล้วก็ enter ครับ แน่นอนอ้างอิง x แล้วก็ต้องอ้างอิง y y ก็กดอีกทีหนึ่ง แต่คราวนี้ช่อง y เราเอา t กำลังสองถูกไหมเพราะเราพลอต ความยาวและ t กำลังสองก็กดอีกทีหนึ่งซึมเสร็จแล้ว อันนี้จะตรงนิดนึงนะครับอันนี้จะตรงนิดนึง
มันจะทำได้
ขึ้นอยู่กับความเป๊ะของผู้ทำครับเราเล่น เราเล่นนะครับของเราอาจจะดีดขึ้นลงมากไม่เป็นไร เสร็จแล้ว แต่ถ้าส่งกราฟแบบนี้โดนหักแน่นอนองค์ประกอบกราฟมันไม่ครบครับ กดคลิกคลิกกึกกึก พอกดเอาใหม่นะมันจะมีดีไซน์แผนภูมิคลิกคลิกกึกกึก ขึ้นมาเป็นดีไซน์แผนภูมิเห็นไหม ก็จะมีลูกเล่นให้แบบว่าเอ้ยเนี่ยสีสันสวยงาม สมมติว่ามันสวยนะครับสมมติว่าสวย แต่สวยไม่เป็นไร ขาดอะไรไปไหนไหนช่วยตอบอาจารย์เลยครับ กราฟเนี่ย ต้องมีการ label ด้วยว่าแกนนั้นมันคืออะไร เพราะฉะนั้นหนูกดตรงองค์ประกอบแผนภูมิลูกชื่อแกนนะจ๊ะ แนวตั้งหนูกดเพิ่มเลยครับชื่อแกนแนวนอนชื่อแกนตัวนี้เป็นอะไรดีลูก นะครับ เวลาเขียนนะครับก็เขียนตัวแปรนั้น และวงเล็บอะไรให้ด้วยครับ หน่วยนะครับหนูวงเล็บหน่วยให้อาจารย์ด้วยนะครับ ด้านบนเป็นอะไรนะจ๊ะ คาบ สมมุติเราอยากจะติดแกรมนะครับ พีเรียดเท่าไหร่จ๊ะ หน่วยไปเลยครับ เซก กำลังสองเนาะ เขียนแบบนี้นะครับเขียนแบบรีบๆนะครับขอโทษเสร็จแล้ว ขาดอะไรอีกไหม พอเราได้จุดแล้วเรามีการขีดเส้นใช่ไหมลูก ถ้าหนูจะขีดเส้นหนูกดตัวนี้นะจ๊ะกดตัวจุดนะครับสักจุดหนึ่ง คลิกฝา คลิกขวา